อ่านะครับก็สวัสดีนักเรียนนักศึกษาทุกท่านนะครับสำหรับในวันนี้นะครับเป็น วิดีโอพิเศษนะครับสำหรับการเข้าใช้ Google Classroom ซึ่งมาสอนวิธีการเข้าใช้ Google Classroom ของนักเรียนนักศึกษา SBAC นนทบุรีนะครับซึ่งขั้นตอนแรกเลยเนี่ยนะครับที่จะเข้าใช้ Google Classroom เนี่ยคุณต้องทำการ Login Username Password ก่อนนะครับซึ่งค่อนข้างยุ่งยากแล้วก็ ซับซ้อนอยู่นิดนึงนะครับเนื่องจากว่าระบบเนี่ยจะดึงกลับไปกลับมาเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเพื่อป้องกันไม่ให้มีการดึงกลับไปกลับมาเนี่ยเราก็ต้องทำการล็อกอินผ่านหน้า SBAC Mail ก่อนนะครับซึ่งในขั้นตอนในการล็อกอินผ่านหน้า SBAC Mail เนี่ยนะครับก็ต้องทำการ เข้า ยู อาร์ แอล ไปที่ mail dot sbac non dot ac dot th นะครับจากนั้นให้ทำการ enter นะครับระบบจะทำการดึงเข้าสู่หน้าล็อกอิน นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับในส่วนของหน้าล็อกอินเนี่ย นะครับจะต้องใส่ username และ password ในการใส่ username นะครับจะไม่ต้องใส่ at sign ต่อนะครับ ให้ใส่แค่ user อย่างเดียวก็คือชื่ออีเมลของเราอย่างเดียวนะครับอันนี้ขอยกกรณีตัวอย่างของ นักศึกษาที่ชื่อ ธนกิจนะครับนักศึกษาปวส ไอ ที นะครับ ปกติแล้วนะครับ username ของเราเนี่ยจะใช้ชื่อภาษาอังกฤษตามด้วยจุดแล้วก็นามสกุลสามตัวแรกนะครับอย่างเช่นธนกิจ นะครับธนกฤษ phu นามสกุลสองตัวแรกของเขานะครับจากนั้นเนี่ยนะครับไม่ต้องใส่ at sign ถูกไหมครับก็มาใส่ที่ password ได้เลย password ในการแลกเข้านะครับในการแลกเข้าในส่วนของ SBAC Mail ก็คือจะใช้ชื่อภาษาอังกฤษของเราเลยนะครับไม่มีนามสกุลเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็น ใส่ชื่อภาษาอังกฤษไปก่อน นะครับไม่มีจุดต่อท้ายตามด้วยรหัสนักศึกษาทั้งหมด สอง สี่ หก แปด เก้า อ่ะเก้าหลักนะครับในนี้ในที่นี้ก็จะใส่ไปเลย นะครับ อ่ะนะครับจากนั้นก็ทำการล็อกอิน นะครับ พอล็อกอินเสร็จแล้วเนี่ยนะครับมันจะเข้าสู่หน้าอีเมลของ SBAC นะครับ SBAC Mail นะครับสังเกตดูด้านมุมนี้จะเขียนว่า SBAC Mail นะครับเราก็เข้าไปคราวนี้เนี่ยแสดงว่าระบบเนี่ยทำการเข้าระบบให้เราละนะครับเราก็จะไปทำการเข้าสู่หน้า Google Classroom นะครับในส่วนของหน้า Google Classroom เนี่ยนะครับให้ทำการ ไปที่ Google ง่ายสุดนะครับ Google google dot co dot th หรือ google dot com ก็ได้นะครับแล้วก็ทำการใส่ไปว่า Google Classroom ในช่อง Search นะครับ Google Classroom ในช่อง Search นะครับใช้ลิงก์แรกเลยนะครับใช้ลิงก์แรก นะครับพอเข้าลิงก์แรกปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็จะมีปุ่มให้คลิกบอกว่า ไปที่ Classroom แล้วก็คลิกไปที่ Classroom จากนั้นเนี่ยในการเข้าระบบครั้งแรกเนี่ยนะครับ จะมีให้เราเลือกอในส่วนของ สถานะของผู้เข้าใช้นะครับ ว่าจะเป็นนักเรียนหรือเป็นครู เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นนักเรียนคุณก็คลิกเป็นนักเรียน ถ้าคุณเป็นครูคุณก็คลิกเป็นครู อย่าคลิกผิดนะครับ นะอ่ะนะครับ พอเข้าเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็จะนำมาสู่หน้านี้หน้าปกติที่อยู่บนหน้าจอนี้นะครับ ในการเข้าร่วมชั้นเรียนนะครับ ในการเข้าร่วมชั้นเรียน นะครับ เราใช้วิธีการกดสัญลักษณ์บวก ตรงนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับก็ทำการป้อนชื่อชั้นเรียนนะครับ ป้อนชื่อชั้นเรียนที่เข้าไปหรือว่าป้อนรหัสที่เข้าไป ซึ่งรหัสเนี่ยอา อาจารย์แต่ละท่านก็จะได้ให้เอาไว้แล้วในคาบเรียนนะครับนะ นะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างการเข้าคาบเรียนละกัน เดี๋ยวขอดูรหัสก่อนจำรหัสไม่ได้ นะครับ อ ของ เอส เอ เนาะ รหัสในการเข้าเรียน เอส เอ ของ คลาสนี้ก็จะเป็นตัวนี้เลย นะครับ เราก็ทำการ copy มาใส่ได้เลย อ่าแล้วคลิกเข้าร่วมนะครับพอคลิกเข้าร่วมเนี่ยมันจะดึงเข้าสู่หน้าการเรียนนะครับ ดึงเข้าสู่หน้าการเรียนเลย นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ เข้ามาแล้วปุ๊บก็จะเห็นข้อมูลต่างๆนะครับ ที่ครูเนี่ยได้ทำการโพสต์เอาไว้รวมไปถึง เพื่อนร่วมชั้นนะครับ ซึ่งสามารถส่งงานนะครับ ส่งงานแล้วก็ เข้าใช้งานโปรแกรมต่างๆเนี่ยได้เลยนะครับ ได้เลยนะครับ ก็จะมีตัวอย่างของงานเนี่ยอยู่ทางด้าน ซ้ายมือนะครับ ด้านซ้ายมือว่าชิ้นงานเนี้ยนะครับ คือชิ้นงานอะไรแล้วครบกำหนดเมื่อไหร่ สามารถส่งย้อนกลับเป็นลักษณะของคอมเมนต์คล้ายๆกับการเล่น Facebook ได้เลยนะครับ นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้ว ถ้าใครมีอะไรสอบถามก็มาสอบถามที่โต๊ะนะครับ ที่โต๊ะห้องพักครูก็ได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ